แต่อาร์มี่ทุกคนเป็นยังไงคะ โอ้โห โอ้โห ดูยายอาร์มี่คนนี้สิคะ ดีใจมากๆเลย
ปลื้มปิ่ม
ใช่ค่ะ พี่จินนะคะ คิมซอกจินนะคะ หลังจากที่พี่คนโตของวงนะคะ แก เข้ารายงานตัวประจำการแบบเกาหลีใต้เขาก็จะต้องมีการ เกณฑ์ทหารใช่ไหมไม่ใช่เกณฑ์ทหารสิเข้ารับใช้ชาติอะเนาะ ก็ตอนนั้นน่ะ เริ่มต้นคนแรกก็คือพี่จินเลย เข้าไปประจำการที่เมืองยอนชอนคยองกี ซึ่งอุ้ยแฟนๆ ก็แบบว่า เอ๊ะเมื่ออยู่จะเห็นพี่เขาตรงไหนยังไงนะ 13 ธันวาคมปี 2565 นะ
อืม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 
ทุกคนก็แบบว่า 2 ปีที่จะไม่มีพี่จินน่ะ พวกเราจะอยู่กันยังไง ในที่สุดวันนี้เนี่ย 10 อะไรอะ12 มิถุนายนนะคะ ก็เป็นวันครบการประจำการที่จะต้องปลดประจำการแล้วนะคะ
เออ
แล้วจะกลับมาเป็นพลเรือนน่ะ
อืม
ใช่ แล้วก็ทำให้แฟนๆ BTS นะคะอาร์มี่ก็ปลาบปลื้ม ที่เราจะมีพี่จินกลับมาใหม่นะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้จะมีงานครบรอบ
พรุ่งนี้ก็จะเป็นงานครบ คือนึกว่าวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะเป็นงานครบรอบการก่อตั้งวง ซึ่งเขาเรียกว่างานเฟสตานะคะ จะจัดขึ้นทุกวันที่ 13 มิถุนายนของทุกปีค่ะ เป็นการจัดตั้งวันครบรอบตั้งวง BTS นะคะ
อืม
ก็เฟสตาพี่จินก็จะไปพบ อาร์มี่ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นการฉลองครบรอบเดบิวต์ 11 ปีของวงแล้วนะ
โอ้
อืม
11 ปี
11 ปีเหรอ
ใช่ แล้วก็ต้อนรับการกลับมาของ พี่จิน จินฮยองนะคะ ของน้องๆเขา
นี่ฝึกทหารออกมาก็ผิวแบบเนี้ยเหรอ
ยังไหนดูดิเอ้ย
คือยังไง
ไม่ก้มอ่านอยู่ไม่เห็นภาพ
คือยังไง
เขาบอกว่าเขาดูแลตัวเองอย่างดี
อืม
เพื่อนๆก็ลาไปรับ รับใช่ใช้วันหยุดแล้วก็มารับชินออกจากกรง
อ๋อ
โอ้โห
คือแบบว่าอบอุ่นมากๆ อันนี้ใครพี่โฮปหรือใครอ่ะ
เนี่ยนี่คนเพิ่งออกมาจากค่ายเหรอ
พี่โฮปเหรอ เห็นไหมขนาด
ฮะ
สว่าง
ใส่แว่นใส่หมวกน้องยังจำได้เลยเจโฮป
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเขาฝึกยังไงเนี่ยฮะเรายังไม่ได้ฝึกเลยนะเราผิวไม่ได้อย่างนี้เลย
คน
เขาฝึกในนั้นจริงๆ แล้วก็เห็นไหมว่าพี่เขาจะร่างกายแข็งแรงขึ้น
อืม